เอาล่ะเหล่านักล่าอสูรทั้งหลายมารวมตัวกันที่นี่ซะ วันนี้ข้ามีข่าวสารที่จะมาแจ้ง และมีภารกิจ วันนี้คือวันประลองความแข็งแกร่งนะ ซึ่งข้าคิดว่า ข้าจะเลือกหนึ่งคนเพื่อไปต่อกรกับอสูร จะเป็นใครกันดี ข้าตัดสินใจแล้ว มีใครอยู่บ้าง ฮิโอกะ ชิโนบุ แล้วก็โทมิโอกะ ครับผมอยู่ครับ นายท่าน โอเค งั้น นายช่วยไปตาม อุซุยให้หน่อยได้ไหม ได้ครับท่าน เดี๋ยวผมไปตามให้ โอเค งั้นก็ฝากหน่อยนะ กิยู ไปตามอุซุยมาหาข้าหน่อยนะ ได้ครับ โอเค หวังว่าครั้งนี้จะเป็นชัยชนะของ นักล่าอสูรล่ะ
อุซุยเทนงินเสาหลักอุซุยเซนงินนายท่านเรียกให้ไปพบด่วน
นายท่านเรียกไปพบงั้นเหรอ ข้าก็เพิ่งจะเสร็จภารกิจซะด้วยสิ โอเคได้เลยอีกา ปราณ ชุบลมหายใจปราณ ชุบ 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 นินจาอุซุย เจนเก่ง ปรากฏตัว ชุบ ฮึบ ชุบ ข้ามาแล้ว นายท่าน นายท่านอยู่ไหน โอ้ มาพอดีเลย อูซุย รวดเร็วทันใจดี ครับ นายท่าน ก็คือวันนี้เป็นวันครบรอบศึกประลองความแข็งแกร่งระหว่างมนุษย์กับอสูรนะสิ ข้าก็เลยอยากให้เจ้า ไปประลองกับอสูรซะ แล้วก็รับชัยชนะกลับมาล่ะ ได้เลยครับ นายท่าน โอเค ถ้าทราบแล้วก็อย่าตายกลับมาล่ะ ครับ นายท่าน งั้นก็ไปได้แล้ว สนามประลองสินะ ไหน ข้าต้องรับคมดาบหน่อยแล้ว ปลานเสียง ชุบ ชุบ ข้าเป็นนินจาเร็วอยู่แล้ว ต้องเข้าไปรอห้องนี้สินะ ข้าเตรียมพร้อมมาดี รอในห้องนี้สินะ ชุบ <laughs> วันนี้ก็มาถึงแล้วศึกประลองความแข็งแกร่ง ดากิเจ้าพร้อมหรือยัง ข้าว่าเจ้านั่นอาจจะส่งเสาหลักมาก็ได้นะ <laughs> จงทำหน้าที่ตัวเอง ให้ดีล่ะ ข้าหวังว่าจะได้รับข่าวดีนะ ไปได้แล้วดากิ ข้าท่านมุซัน และแล้วเวลานี้ก็มาถึงสินะ เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับอสูร วันนี้ข้าปะทะอสูรข้าขึ้นระดับที่4ไม่ว่าข้าจะแพ้หรือชนะ หรือว่าตายหรือว่าพิการ ข้าก็จะกำจัดอสูรให้สิ้นซาก โอเค พร้อมแล้วก็ลุย โอเคมนุษย์ นายก็ไปเอาของในกล่องได้เลย โอ้ย นี่น่ะเหรอ ของ เปลี่ยนหมวกซะด้วยเหรอ ได้ นั่นสินะ คู่ต่อสู้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเปิดประตูรับซะ มา เจ้าอสูร มา ดากิ มา จ้าลานเสียง ชุบ ไปไหนล่ะ ไม่เลวนี่ ปราณเสียงกระบวนท่าที่สอง เจ้าดากิจ้า โอ้ยมันกลายร่างแล้วผมสีขาว ปราณเสียง โดบความแข็งแกร่ง ปราณเสียง จ้า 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 โอ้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  เอาแล้วนะ ปราณเสียงกระบวนท่าที่สามเฮ้ยกิวทาโร่ สู้ด้วยกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห แม่งกิวทาโร่มาว่ะ หนึ่งครั้งแล้วนะมนุษย์ รัสเซีย อากิอย่างนั้นเหรอ ข้าจะบั้นคออสูร หวานเสียง ติดพิษว่ะ โอ้โห แม่งมันลุม เจ้าอากิหัวขาดไปซะ ตายแล้ว เจ้าปลาเสียง มันจะฟื้นฟูแล้ว ไม่ได้เราต้องซ้ำ ต้องเล็งที่ดากีก่อนต้องตัดคออสูรให้พ้นกัน จ้า จ้า เฮ้ยจัดการก่อน เฮ้ยติดพิษฟื้นฟูไม่ได้ จ้าจ้า ไม่ได้หรอกตัดคอ จ้า โอ้โหตาลายมาก โอ้โหยูทาโร่ฮะ โอเค จ้า ครับ อยู่นั่นเอง ตัดคอ เหมือนข้าโดนลุมยังไงไม่รู้เนี่ย 7-8 ครั้ง ไม่ยอม สวย yes ตายสินะ ยูทาโร่ <laughs> เย้เป็นผู้ชนะ ในที่สุดข้าก็ฆ่ามันได้ ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอก นายท่าน ชุบ โอเค ผู้ชนะก็คือ อุซุย ยินดีด้วยล่ะ ได้อาวุธของกิวทาโร่มา เราต้องเอาไปให้นายท่าน ชุบ โอเค ว้าว เฮ้ยเจ้านี่ มิชิกิข้ามีข่าวดีมาบอก ข้าชนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ข้าชนะเสา ไม่ใช่เสาหลักสิ ข้าชนะอสูรข้างขึ้นในลำดับที่สี่ น้อยแกอย่ามาโม้ มาโม้ซะยากล่ะ <laughs> เจ้านั้นมันอ่อนเองนะหากล่ะ ชอบรักเสีย ชิ ไปไหนก็ไป ข้าต้องไปรายงานนายท่าน ยินดีด้วยท่านอุซุย โอ้ยโทษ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  ชุบนายท่าน ปานเสียงชุบนายท่านอยู่ไหนเนี่ย ข้าจะรายงาน นายท่านไม่อยู่ฮะ ค่อยมารายงานก็ได้นะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงนายท่าน ฮัลโหลนายท่าน ข้ามีข่าวดีมาบอก ข้าชนะแล้ว อสูรข้างขึ้นระดับที่ 4ดีมากอุซุย นายเป็นคนเก่งนะ ยินดีด้วย ขอให้นายฝึกนักล่าอสูรคนอื่นๆให้เก่งเหมือนนายล่ะ เพราะว่าอีก1 เดือนข้างหน้าจะมีการประลองอีก เราจะต้องปราบอสูรที่มีให้หมดให้ได้โลกนี้จะสงบสุขเสียทีและกำจัดมูซันให้ได้โอเคครับ ขอบคุณครับท่านเอาล่ะ ที่ข้าเรียกประชุมครั้งนี้ก็ ข้าละเจ็บใจจริงๆการประลองครั้งนี้อสูรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ยิ่งเป็นอสูรข้างขึ้นด้วย ดากิพ่ายแพ้แล้วพวกนาย หลังมานี้อสูรข้างขึ้นอ่อนแอลงมาก พวกนาย ถ้าแพ้อีกแล้วก็ ข้าจะไม่ยกโทษให้อีกจงไปฝึกฝนและกินมนุษย์ให้มากกว่าเดิม <laughs> แล้วจะได้เห็นดีกันอุบุยาชิกิ ครั้งต่อไปข้าจะส่งใครไปข้าขอ ส่งเจ้าไปนะเอ็นมุข้า หวังกับเจ้าไว้เยอะนะ <laughs> ได้ครับ ท่านมูซันยี่ เอาละนะขอจบการ ประชุมเพียงเท่านี้